นางเอกใหม่ พอลลี่ พรพรรณ สิทธินววิธ ฝากฝีมือแสดงครั้งแรกในละครสนุกสนานแนวอบอุ่น คุณแม่เฉพาะหน้า คุณย่าเฉพาะกิจ ถ่ายทอดบทริมปิง สาวสู้ชีวิตที่เพื่อนรักทิ้งเจ้าตัวน้อยไว้ให้ดูต่างหน้าซะงั้น หน้าที่คุณแม่จำเป็นจึงเริ่มขึ้นพร้อมเรื่องไม่คาดฝัน
ย่านี่ปิงเองนะคะ
จะวุ่นจะป่วนจะฮาครบรสขนาดไหนพอลลี่การันตีมันเกินร้อย
คุณย่า คุณย่า
เรียกว่าทุ่มสุดตัวทุกฉากเพื่อแฟนช่อง 7 โดยเฉพาะค่ะ
character ก็จะเป็นคนสาวเรียบร้อย แต่ว่าก็มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวค่ะ มีทั้งบทยากแล้วก็บทง่ายแล้วก็บทสนุกใช่ไหมคะจะบทยากก็จะเป็นเรื่องของการร้องไห้อะค่ะเพราะว่าปกติจะเป็นคนร้องไห้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะก็จะต้องฝึกในการร้องไห้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็สนุกก็จะเป็นฉากเข้ากับพวกพี่ๆตลกริมปิงนี่เป็นคนมีปมนิดๆนะคะก็จะเป็นคนมีทั้งเรื่องดราม่าเรื่องเศร้ามีปมในชีวิต แล้วก็เป็นคนตลกสนุก แล้วก็เป็นคนมุ่งมั่นคือจะมีหลายแบบหลายอารมณ์มาก มีบูแล้วก็มีร้องไห้ค่ะช่วงหนีเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยก็มีถึงอาการเกือบเป็นลมทีเดียวก็เป็นผลงานแรกๆของพอลลี่นะคะ ก็ยังไงก็ฝากทางบ้านนะคะ ติดตามชมเรื่องคุณแม่เฉพาะหน้าคุณย่าเฉพาะกิจ แล้วก็ช่วยเชียร์ริมปิงกันด้วยค่ะ
คุณแม่เฉพาะหน้า คุณย่าเฉพาะกิจ สนุกมากตั้งแต่ตอนแรก อย่าพลาดเชียวนะคะ วันพุธที่ 14 สิงหาคมนี้ 18:40 น.เจอกันหลังจบเส้นทางบันเทิงค่ะ